นกสีนี่ครับ เลย
มันบ่เคยมันพ่น
ครับจำเจ้าจำอย่างมันได้อ่ะ จนบ่ค่อยถูกกับลูกเบาผม
เนี่ยนะ
ครับไปค่อยถูกกับลูกเบาผม
เนี่ยนะ
ครับไปแก้โอ้โหรอหันมาได้เลยตรงใส่เลยอะ
ไหลจิกแหละ โอ้ใส่เลยล่ะ
ลองใส่ดู ลองใส่ถุงมือดูกัดได้ไทยไทยจะอุ่นละตรงนี้นะ
<laughs> อุ่นละ
ไทยจะชิ้นละ กินครับผม ไอ้หมดแล้วนี่ ขอลูกไก่ตัวเจ้า
อยู่ไกลนี่ชื่อที่ไหนเนี่ย
เป็นยังครับเพราะว่าเขาห้าสองแข่งละลาตุ่นมันทวงกัน ถ้าแข่งเดียวเลยขาลากไปแล้ว มาแล้ว เร็ว เร็ว ปิ๊บ มาเร็ว กัว เดี๋ยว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  เดี๋ยวแล้วแต่เจ้าแล้วแต่อันนี้ครับผมคนขายแต่ราคายืนอยู่ที่ว่าตัวแม่นี่ห้าหมื่นห้าหมื่นตัวผู้สี่หมื่นห้า
อืม
บางเจ้าก็ลดลงมาตัวแม่สี่หมื่นห้าตัวผู้ สี่หมื่นนี่นะครับผม
นี่คือฝึกเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับบอฝึกครับตัวขาวๆเลยหรือว่าตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับผม
อ๋อ ยังไม่ได้ฝึกเตี่ย
แต่บางเจ้าก็ฝึกฝึกแต่เขาก็ต้องมาเทรนใหม่หมด เพราะว่านกตัวนี้มันคนฝึกกับนี้ครับแต่ของเขามาแม่นนี่ก็เอามายักใหม่ให้เป็นนกคุ้นของเขา
ฝึกนี่เปิ้นเอาเอาไปใจมั้ง
ส่วนมากนี่ จะไล่ที่ลาบตามโรงงานตามหมู่บ้านนะครับผม บ้านของเขานี่มันจะได้อะเขามันบ่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพนี่มันเป็นไซโลเป็นอย่างการลงทุนเป็นสูงแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นถึงสามารถจ้างแปลงอ่ะ บ้านเขาเดือนละห้าหมื่นยังไม่ได้เลยผมเลยแบบเนี้ย
ถ้าถ้ารับจ้างมาเทาเรารับจ้าง
รับจ้างไรนะครับถ้าพูดถึงนะถ้าเป็นเดือนค่ะ ของเขาเอากันตั้งแต่นี่มันตกอยู่เดือนละแสนแสนปลายอ่ะ
อืม แต่บ้านเฮานี่รับจ้างทั่วไปเหรอรับรับจะได้
รับจ้างทั่วไปมันก็ต้องคิดพอครับส่วนมากนี่จะเป็นเดือนเป็นอาทิตย์นี่มันก็บ่แน่ใจอาจจะกลับมาแต่ถ้าเป็นเดือนนี่ต้องไปรื้อไปอย่างหมดนี่นะครับ
อืม
มันจะค่อนข้างเป็นยุ่งยากอยู่ผมก็เลยบอกค่อยจะทำ
ทีนี้เขาเลี้ยงเลี้ยงเพื่อรับจ้างหรือว่าเลี้ยงเพื่อจำหน่าย
เลี้ยงฮักอย่างเดียวครับเลี้ยง
หักอย่างเดียวเนาะ
ครับเลี้ยงเอาเก็บไว้บ้านอย่างเดียวครับไว้เล่นพ่องเอาบินกลางตรงพ่องอย่างนี้ครับผม
ครับ แต่ถ้าไผจะจ้างก็ได้อยู่เนาะ
ได้ครับผม
ถ้าจ้างเนี่ยเขาเขาคิดจะได้ครับคิดถ้าราคามัน
ถ้าคิดเป็นเดือนนะครับ เอาเอาต่ำสุดที่ว่าถ้าหากว่า มีพี่มูน้องหรือว่าคนรู้จักกันนี่ต้องอยู่เดือนละห้าหมื่นนะครับผม
เดือนละห้าหมื่น
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเจ้าอื่นอย่างนี้เขาจะยืนตามหลักที่ว่า ราคาที่ของเขาทำกันมาก็ ราคากลางก็คือว่าเดือนละแสนนะครับ
ครับถ้าใครจะ สนใจที่จะจ้างไปไล่นกพิราบอย่างนี้เขาติดต่อได้จะได้
ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์อย่าง
ศูนย์แปดสี่สี่แปดเจ็ดห้าแปดเก้าเก้าครับผม
ครับ